สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวตัว Cargo Shorts Oversize นะครับ ป้ายตราไก่นะ เป็นเบอร์1รายการนี้เราจัดโปรนะครับ จัดโปรสินค้าเนี่ย จากราคาที่เราขายอยู่นะ ประมาณ 3,900 นะ 3,900 ตอนนี้เราจัดโปรเซลล์ของออกไปนะ กระสอบละ 2,500 นะครับ 2,500 นะ เดี๋ยวเราทำคลิปให้ดูนะ กระสอบ 45 กิโลนะ ป้ายนี้นะ นี่นะครับ เป็น cargo short นะ งาน oversize นะครับ บางตัวมีแบรนด์นะ อย่างเงี้ย Dickies นะครับ Dickies นะ ตัวนี้ก็แบรนด์นะครับ Red Haze นะ ผ้าสะอาดมากนะ ผ้าแบบไม่เปื้อนเลย แล้วก็สีก็สดๆนะครับ ลูกค้าเอาไปเนี่ยสามารถขายได้ทุกตัวนะ สามารถเอาไปขายร่วมกับ งานไซส์ปกติได้นะครับ เพราะว่าไซส์ใหญ่เนี่ยบางคน ที่รูปร่างค่อนข้างใหญ่หน่อยเขาก็นิยมใส่เพราะว่าใส่สบาย นะครับ ใส่สบาย เป็นผ้า cotton เป็นผ้าเวสต์พอยต์นะตัวนี้นะ มาดูกันเลย เป็นของผู้ชายนะ ส่วนใหญ่เป็นของผู้ชาย แต่จริงๆผู้หญิงก็ใส่ได้นะ อย่างเนี้ย ผู้หญิงก็ใส่ได้นะ ใส่สบายครับ เป็นผ้า cotton นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยสวยเลยนะ สดๆนะ Dickies ครับลูกค้า อันนี้เรามาจัดโปรนะ เซลล์ของออกไปนะ ครับ เราให้ดูกันทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับ บางตัวก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ ประมาณ 36 เนี่ย นะ 36 38 40 นะครับ นะตัวนี้เป็นผ้าเวสต์พอยต์นะลูกค้า เรียกผ้าเวสต์พอยต์ เนี่ยนะ 36 เป็นคล้ายๆเป็นทรงพวก carpenter อย่างเงี้ยนะ มีกระเป๋า ข้างนะ ผ้าสะอาดมากนะครับ กระสอบ 2,500 บาทนะครับ แล้วก็จำนวนตัวเนี่ยคิดว่าประมาณ100 กว่าตัวนะ เพราะว่าข้างกระสอบเนี่ยเขา ชั่งมาเป็นกิโล 45 กิโลนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงจำนวนเนี่ยเราจะลงไว้ ใต้คอมเมนต์นะ ลงรายละเอียดไว้ให้ว่ามีทั้งหมดกี่ตัวนะครับ กระสอบหนึ่งก็ จำนวนเนี่ยมันอาจจะมีบวกลบนิดหน่อยนะเนื่องจากว่าเขาไม่ได้นับมาเป็นตัวนะเขาชั่งมาเป็นกิโล45กิโลนะครับ นะ ผ้าสวยสะอาดทุกตัวนะ Dickies นะลูกค้า Dickies งานแบรนด์นะบางตัวเป็นงานวินเทจนะอย่างเงี้ย งานวินเทจเลย งาน US ตัวนี้น่าเป็นผ้าเวสต์พอยต์นะผ้าเวสต์พอยต์ ตัวนี้ก็ Dickies นะ Dickies หลายตัวเลยลูกค้า นะมีกระเป๋าตรงนี้ ผ้าสีสดๆนะ สีดำก็ดำสนิทนะครับ สวยครับ คือถูกมากตัวเฉลี่ย20กว่าบาท นะ Dickies นะ Dickies Dockers นะ Dockers Arizona Cargo ป้ายยังติดอยู่เลยนะ ป้ายยังติดอยู่เลยนะ Saint John Bay Saint John Bay นะครับลูกค้า ตัวนี้น่าจะเป็น Wrangler มั้ง Wrangler Cargo ไปทำราคาได้นะเฉลี่ยอยู่ในกระสอบนี้ตัวประมาณ20 บาท20 กว่าบาทนะ เป็น Dickies เห็นไหม ไซส์เนี่ยประมาณ38นะ38นะ38นะสวย ขายตัวละ50 บาทตัวละ100อย่างเงี้ยกำไรเป็นเท่าตัวเลย นะกำไรเป็นเท่าตัว บางตัวก็ไปทำราคาอย่างเงี้ยนะ ไซส์บางตัวเนี้ย ก็ประมาณ 34 นะใส่ได้ สวยเลยลาย ตัวนี้เป็นรีวายนะรีวาย Signature นะเราดูสังเกตดู รีวาย Signature นี่ก็รีวายนะลูกค้า เป็นรีวาย นะสแตมอยู่ครบ นะ Dockers ครับตัวสุดท้าย Dockers นะ สวย เอวประมาณ36นะป้ายนี้นะ
โนค่ะ
เดี๋ยวให้ดูกันทีนะป้ายนี้นะครับ มีไม่เยอะแล้วครับมีไม่เยอะแล้วนะผมจะเซลล์ออกไปให้หมดเลยนะครับโอเค